สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเมื่อ EP ที่แล้วเราได้ปรับสัญลักษณ์ในภาพรวมใหญ่ๆไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงเข้าไปใน สัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งนะครับก็คือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเวลาเราเอาเมาส์มาชี้หรือคลิกนะครับเราก็จะให้เขาแสดง tooltip ออกมา แล้วก็แสดงเป็น popup นะครับเดี๋ยวใน EP นี้เอา tooltip ก่อนนะครับผม ตัวโค้ดนะครับผมตัว get style นะครับเดี๋ยวผมขอย่อไปเนาะโค้ดเราจะได้ดูสั้นๆเฮ้ยโค้ดแค่นี้เองนะครับผมเหมือนแบบเหมือนง่ายนะครับผมเหมือนง่ายนะครับ ที่เราตกลงกันไว้เมื่อ EP ที่แล้วเขามีอะไรนะครับผมอยู่ที่ leaflet document นะครับผม document นะครับ เดี๋ยวไปที่หัวข้อ geojson นะครับผม geojson เนาะ เราได้ใช้สไตล์ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาใช้ on each feature ตัวนี้ก็คือการเข้าถึงแต่ละฟีเจอร์ แต่ละข้อมูลข้างในนั่นแหละเขาให้เขียนเป็นฟังก์ชันนะครับผมอ้าวก็จัดเลยนะครับผมจัดเลยนะครับผม const เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มแล้วนะครับ handle อะไรอะ each feature รับพารามิเตอร์มา 2 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ feature กับ layer นะครับ feature ก็คือข้อมูล layer ก็คือ layer ที่เราทำงานอยู่ด้วยนั่นแหละก็คือประเทศไทยเรานั่นแหละนะครับผม arrow function ปีกาเปิด enter ลงมา ตรงนี้ก็คือโค้ด เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ ฟังก์ชันนี้กันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเขียนต่อนะครับผม ก็จัดเลยต่อจากสไตล์นะครับผมใน EP นี้ก็จะเป็น on each เขาก็ขึ้นเป็น method แนะนำเราอยู่แล้วตรงนี้นะครับผมเปรียบเสมือนเป็น property นั่นแหละนะครับผม ก็ใส่ handle on each feature ผมพิมพ์ผิดนะครับผมพิมพ์ผิดนะครับผมขออนุญาตพิมพ์ใหม่นะครับผม แก้ตรงนี้ด้วยนะครับ แก้ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรา ดูที่อันนี้ผ่านแล้วนะครับ เราจะเจาะจงไปข้างในแล้วนะครับ เวลาไล่ document นะครับผมเราจะทำยังไงต่อมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างข้างในนี้นะครับ ก็ไล่ที่ feature กับ layer นะครับ เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อ layer กัน เราจะเอา tooltip ขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูที่หัวข้อใหญ่เขาก่อน layer layer นะครับผม layer แบบไม่มี s ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็มี option มี event มี method เห็นไหมฮะ เราจะใช้ tooltip ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น event เขาเนาะ เราจะใช้ tooltip ผมเลื่อนลงมาอีก unbind popup popup เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับผม tooltip อยู่นี่นะครับ tooltip อยู่นี่นะครับ bind tooltip เฮ้ไหนลองสิไหนลอง มัน bind tooltip เป็น เปรียบเสมือนเป็น property เป็น method ย่อยของ layer ใช่ไหมครับ หัวข้อใหญ่ของเราที่เราเข้ามานี่คือ layer นะครับ เราก็เรียก Layer จุด by tooltip เขียนยังไง เขียนผิดเดี๋ยวก็งานเข้าอีกนะครับผม โอเค ลองไปดูผลลัพธ์กันที่มาไหม ลอง refresh หนึ่งครั้งนะครับผม Layer by tooltip is not function ขออนุญาตดูใหม่นะครับผม by tool ทุกทิป เราได้กำหนด method ขึ้นมาใหม่ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมาแล้ว hello มาแล้วนะครับ hello มาแล้ว แต่ทีนี้เราจะไม่ทำกันแบบนั้นใช่ไหมครับผม เราจะเอาข้อมูลมาแสดง แล้วข้อมูลมีอะไรให้เราบ้างล่ะ เราก็ลอง console log ออกมาดูหน่อย ลองดูนะครับผมว่าได้อะไรมาจาก feature นะครับผม อ๋อ นี่เขา log ให้เราเลยนะครับผม น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ วิธีการเข้าถึงก็ feature จุด property นะครับ property ก็คือเป็นรายละเอียดของข้อมูลนะครับ ก็จัดเลย feature จุด property นะครับผม โอ้เยอะแยะไปหมด เราจะเอาอะไรดีครับ ตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ tooltip เนี่ยเอาสักอย่างหนึ่งก็พอนะครับ แต่เดี๋ยว popup เนี่ยผมจะพาเอาทั้งหมดมาแสดงนะครับผม โดยการ loop แค่ครั้งเดียวนะครับผม อันนี้ทำให้เห็นตัวอย่างก่อนนะครับผม ก็คือเอาจังหวัดไทยแล้วกัน จังหวัดภาษาไทยแล้วกันนะครับผมมาแสดง เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วไม่ต้อง log ดูนะครับ เราก็เอาข้อมูลของเราเนี่ยมาใส่ข้างล่างเลยใน tooltip นะครับผม ผมกดลบ console log ออกไปนะครับผม ลองเอาเมาส์ไปชี้ดูก็จะขึ้นเป็นจังหวัดต่างๆนะครับผม โอเค EP นี้เดี๋ยวเราเบาๆเท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้าเราจะทำให้คลิกเพิ่ม Event คลิกแล้วก็โชว์เป็น pop up เป็นรายละเอียดใน property ทั้งหมดด้วยการ loop แค่ครั้งเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมทบทวนตรงนี้นิดนึงนะครับว่ามาได้อย่างไร เราจะใช้นอกเหนือจาก by tooltip ได้อย่างไร เรากำลังทำอะไรอยู่เราต้องรู้ก่อนนะครับผม เราต้องมีโจทย์ในใจก่อนนะครับ เราอยากจะเอา tooltip ขึ้นมานะครับต้องอย่างน้อยก็ต้องรู้ keyword นะครับผมว่าจะเอา tooltip ไอ้ที่แสดงอยู่เนี่ยเขาเรียก tooltip นะครับ ก็จัดเลยก็ได้ tooltip นะครับ แต่จริงๆควรจะไล่มาตั้งแต่การเขียนตั้งแต่ geojson นะครับ เราทำงานกับ geojson อยู่ เดี๋ยวผมไล่นิดนึงตามการไล่ document นะครับ เราก็ไปที่หัวข้อ geojson ก่อนนะครับผมปุ๊บโอ้ย geojson ก็มีการเขียนแบบนี้นะ นี่ sample มี by popup คุณไหมฮะคล้ายๆ by tooltip นะครับผมอันนี้เป็นการใช้งานของเขาเนาะเห็นไหมครับ feature property นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ พยายามทำความคุ้นชินกับตัว document เขานะครับผม อ่ะสมมุติเรียกใช้แล้วอุ้ยเขามี option นะ ใน GeoJSON เขามี option นะครับผมมีสไตล์ ถ้าเปรียบเป็นใน React เรานะครับผมก็เปรียบเสมือนเป็น property ตรงนี้นะครับ ก็คือเรียกต่อได้เลยนะครับผมมีสไตล์ เราได้ใช้สไตล์ไปแล้วได้ใช้ on each feature ไปแล้วนะครับผมอ้าวแล้วใน on each feature มีอะไรให้เราเล่นบ้าง บอกแค่นี้เองนะครับผมเขามี feature มี layer ลองไล่ไป ลองไล่ไปไป layer เดี๋ยวขอไล่ขึ้นมาข้างบนตั้งแต่แรกดีกว่า เขาเลื่อนลงมาให้ผมหมดแล้วนะครับผม ผม refresh เลย ผม refresh เลยนะครับผมไล่ตั้งแต่นี้เลยนะครับ layer เขาอยู่ตรงนี้นะครับก็พิมพ์ค้นหาดูก็ได้ครับนี่ layer อยู่นี่นะครับ layer ก็เหมือนกันนะครับ layer เขาก็มี option เอาสักนิดหนึ่งนะครับ เอาสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ tooltip นะครับผม ผมแสดงให้ดูนะครับ option ใส่ยังไง นะครับผม ไหนเขามี option อะไรให้เราเล่นบ้าง มี pan เดี๋ยวต้องไป option ของ tooltip นะครับต้องไป option ของ tooltip นะครับ popup เดี๋ยวเขามี close มี open method tooltip อยู่ข้างล่างล่าง popup ตรงนี้นะครับผม นี่คือการใช้งานใช่ไหมครับ open tooltip นี่นะครับผมเรา by tooltip ก็ได้เหมือนกัน Option interactive ทึดทึดทึด event event click method control control นี่หรือเปล่า control นี่หรือเปล่า ผมขอไล่ดูนิดนึงนะครับขอไล่ดูนิดนึงนะครับผมท่านใด อาจจะเสียเวลาของท่านนะครับสามารถปิดคลิปได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ ขอดูนิดนึงนะครับ ผมขอไล่ขึ้นไปที่ layer เดี๋ยวตอนนี้ผมหลงทางแล้วนะครับผมหลงทางแล้วผมขอเริ่มใหม่นะครับผมขอคลิกไล่ลงมาใหม่ layer อยู่ไหน กดจอเล็กหาไม่ค่อยเจอ layer นะครับ pan add on open tooltip open tooltip event add to remove พวกนี้ใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเลย on add get event open pop up unbind close is open คือถ้า open by pop up by tooltip by tooltip เดี๋ยวผมจะขอไปกดที่ tooltip option นะครับผมเจอแล้ว เขามีตำแหน่งด้วยนะครับผมการแสดงตำแหน่งนะครับผม เนี่ยผมย่อแล้วมันแปลกๆมันหาไม่เจอมันต้องเป็นแบบนี้จะดูง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ย่อยังไงดี นะพยายาม อย่างนี้แล้วกัน นะครับ ผมจะ option ก็คือพารามิเตอร์ตัวที่ 2 ตัวแรกก็คือข้อมูลที่จะแสดง นะครับ ตัวที่ 2 คือ option นะครับผม enter ลงมาเอาอะไรดี permanent ไหม permanent ผมเห็นแวบๆหายไปไหนแล้ว กดย่อไปย่อมาหายเลย ไป tile layer แล้ว เดี๋ยวผมขอไล่ลงมาใหม่ ผมขอไล่ลงมาใหม่นะครับ มันเยอะนะครับ มันเยอะ layer ผมอยู่ไหน จอเล็กไปก็ไม่เจออีก อยู่ตรงนี้ นะครับผมเลื่อนลงมาในส่วนของ Tooltip เราใช้ Tooltip กันอยู่ popup อยู่ข้างบน Tooltip Tooltip อยู่นี่นะครับ by Tooltip ที่เราใช้กันเนี่ย มี Tooltip Option อยู่ตรงนี้นะครับผมเขาก็มีตั้งแต่ Direction ก็คือการกำหนด ทิศทางการแสดงผลเนาะเอาลองก่อนเลยนะครับผม เขียนยังไงอะทีนี้ Direction Center ลองดูผลลัพธ์กันครับผม เขา center อะไร center ข้อมูลอ๋ออยู่เนี่ยอยู่กลางกึ่งกลางของ polygon กึ่งกลางของ polygon นะครับผมแล้วอย่างอื่นล่ะ left ซ้าย right ขวา นี่นะครับเขาจะใส่อะไรเขาจะเขียนอธิบายไปตรงนี้นะครับผมลอง right สิ ถ้า right เนี่ยเขาจะมีลูกศรชี้อย่างนี้ครับก็จะมีลูกศรมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปแสดงออกขวาหน่อยขวามือหน่อย โอเค อีกอันหนึ่งที่ อยากลองดูคือ permanent คือถาวรไหมถาวรไหม ถ้าถาวรเนี่ย performance permanent ใส่ true เขาบอกว่าต้องการค่าเป็น boolean ก็คือเป็น true หรือเป็น false นะครับผม โอเค ไหนลองสิ แสดงจริงป่ะ โอ้โห เพียบเลย ก็ดี แต่รกนะครับ ผมว่ารกไปหน่อยนะครับรกไปหน่อย นี่ก็เป็นตัวอย่างการ ดู document ของเขานะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะปรับแต่งนอกเหนือจากที่ผมได้นำเสนอไป จะทำอย่างไร จะต้องพิมพ์คำว่าอะไรลงไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ